สวัสดีเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ เช้านี้มีสินค้ามาอัปเดต หลายรายการเลยนะครับ มี เซตตีนะครับเข้าใหม่หนึ่งรายการสภาพสวย พร้อมโครงสยามพัฒนะครับ ตอนนี้เป็นพัด เอ็กซ์ นะครับตัวใหม่เลย สภาพสวยๆพร้อมอุปกรณ์ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น เก้าพัน นะครับ สภาพสวยมากๆครับ ถัดมานะครับจะเป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยนะครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย โครงสยามพัฒนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน พร้อมอุปกรณ์นะครับครบชุดเลย ถัดมานะครับจะเป็นเครื่อง อาร์ ที หนึ่งร้อยครับ อาร์ ที หนึ่งร้อย โครงสยามตะนูนนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน สนใจสอบถามได้นะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เก้าสิบ นะครับ อาร์ ที เก้าสิบ ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ครับพร้อมอุปกรณ์ครบเซตเลย หรือว่าจะเป็นแต่โครงนะครับแต่โครงก็มีนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เริ่มต้นที่ หกพัน บาทนะครับ โครงสยามคูโบต้าครับ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ครับ เราจะเป็น เฉพาะเครื่องก็มีนะครับแยกขายหลายรายการเลย ก็จะมี อี ที เก้าสิบห้า ครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ครับ อันนี้ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับสวยๆเลย เครื่องฟิต พร้อมขายนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ ก็จะเป็น ที เอฟ แปดสิบห้า นะครับ แอล เอ็ม อันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ ก็จะเป็นล้อ ล้อเล็กนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทครับชุดนี้ สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก สอง สอง เก้า ครับ พามาชมด้านนี้นะครับ อันนี้จะมี อาร์ ที เก้าสิบ ครับ ตอนนี้สภาพเดิมๆครับ สภาพเดิมๆ ราคาอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ ชุดนี้ พร้อมใช้รับประกันคุณภาพครับ มีสินค้าหลายรายการแล้วนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด หก สอง สอง เก้า ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ จะมีรายการเข้ามาใหม่จะอัปเดต อีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ